กูบอกให้ทำอะไร
อ๋อเอ้ยหารูปหารูปให้พี่ออฟเร็ว
ทำอะไรกันอยู่
หารูปให้พี่ออฟเร็ว
มึงก็รอก่อนขอลง story ก่อน
พี่ออฟ
เมื่อกี้กูเพิ่งหยกหยกเลยเพิ่งเลื่อน แต่ตอนนี้มึงยังอีกดวงหนึ่งอีกดวง ตุ๊กตาผมอยู่ไหนนะครับ
เนี่ยจ่าดูสิหัวหลุดเลยเนี่ย ออกจากน้ำแข็งเป็นอย่างนี้เลยนะ
เฮ้ย
หัวหลุด ชำแหละชำแหละ
เป็นคนไม่ดี
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันคิดไม่ทันอ่ะ
นอนหลับกันนิวี่มาทำไมเป็นคนแบบเนี้ย ทำไมเป็นคนหัวสูงแบบเนี้ย อะไรก็พูดไปสักที
ตอนกินข้าวมันไก่อ่ะสิ่งเอาน้ำซุปอะเทลงมาในข้าว แล้วก็กินในข้าวต้ม
เฮ้ยอันนี้มันกินเหมือนเด็กจริงๆลูกชิ้นแล้วก็
เอางี้นะพี่พี่ตักข้าวอ่ะกินใส่ในนี้ง่ายกว่า
ลงมันไม่ อ่ะก็จริงอ่ะโทษ